ย้ายไม่ย้ายแฮร์รี่เคน
สวัสดีผมพบกับ Football Today เช่นเคยนะครับ และนี่ก็อยู่ในช่วง Player News นะครับผม วันนี้เราก็จะมาดูเกี่ยวกับข่าวที่เราบอกไปหน้าคลิปเลย ย้ายไม่ย้ายแฮร์รี่เคน ต้นสังกัดท็อตแนมฮอตสเปอร์ของโซเช่มูรินโญ่ไปย้อนดูคลิปได้นะครับปลดไม่ปลดนะครับผม ก็น่าเป็นห่วงทั้งลูกทีมแล้วก็โค้ชนะครับ โค้ชโซเซ่มูรินโญ่ไปติดตามได้ตลกจริงๆห้าขำนะครับแต่เราดูข่าวของย้ายไม่ย้ายแฮร์รี่เคนในช่วง Player News กันครับ มีข่าวออกมาว่านะครับผมแฮร์รี่เคนเนี่ยไม่ค่อยจะภูมิใจกับทีมเพราะว่าเขาเป็นนักเตะดาวสตาร์เป็น150กว่าล้านปอนด์แต่ทำไมเขายังคว้าแชมป์ให้ลิเวอร์พูลไม่ได้เลย คือมันเกือบ เอ้ย ขอไว้ครับคว้าแชมป์ให้กับสเปอร์ยังไม่ได้เลย เกือบ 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 FA ครับก็รองแชมป์ ยูโร ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็รองแชมป์ นะครับผมแต่ทำไมยังไม่ ได้แชมป์สักทีนะครับผมนี่ก็เป็นคำถามโจทย์คำถามบาร์เซโลนาไหมนะฮะก็น่าจะยังไม่ไป โอเคฮะ จบประมาณนี้ฮะ สวัสดีครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ แบร